คิดแล้วทำ คิดแล้วทำนั้นหมายความว่า เราคิด สิ่งที่อยากจะคิดค้นหาคิดค้นหาได้แล้วก็ทำ ตามที่คิดได้ แต่ถ้าเรา คิดเองไม่ได้ ก็คิดตามพระพุทธเจ้าแล้วก็ทำตามพระพุทธเจ้า เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น เรียนรู้อย่างเดียว ไม่พอ ไม่ถึง เข้าไม่ถึง เข้าถึงไม่ได้ ต้องทำด้วย ต้องใช้คำว่าธรรมานุธรรมปฏิปัน โน คือปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมผู้ปฏิบัติธรรมให้ สมควรแก่ธรรม ปฏิบัติธรรมให้พอดีแก่ธรรม ปฏิบัติธรรมให้เหมาะแก่ธรรม ถ้าเรียนรู้มากเท่าไหร่ถ้าไม่ปฏิบัติจะไม่ได้เลย นะไม่ได้รับผลเลย เพราะฉะนั้นอย่าชะล่าใจนะการปฏิบัตินี่ต้องปฏิบัติ วิชาการด้านไหนๆถ้าเราเรียนรู้อย่างเดียวนี่ก็ได้แค่นั้นนะก็จบแล้วก็เบลอๆแต่ถ้าเรา เรียนแล้วทำเนี่ย เป็นประสบการณ์ชีวิต แล้วก็ ไม่ลืม ถ้าทำจนได้บรรลุผลเหมือนปฏิบัติธรรมเนี่ย ก็จะทำให้เรา สัมผัสความสุขได้ ไปตลอดชีวิต เช่นรักษาศีลเนี่ย ต้องปฏิบัตินะ พระสงฆ์ที่ท่านทรงศีลเรียกว่าพระสงฆ์ผู้ทรงศีล ท่านปฏิบัติในศีลอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ทรงผ้า สบงจีวร เป็นสัญลักษณ์ของนักบวช แล้วก็ปฏิบัติตามนักบวช ในพระพุทธศาสนา จึงได้ผล ทำให้ท่านอยู่ได้ แต่คนที่ไม่อยู่ไม่ได้ก็พ่ายแพ้ไป มันเกิด กิเลสครอบงำแล้วท่านก็ ถลำลึกจนกระทั่งว่า เสียผู้เสียคนเสียพระนะ ที่จริงในแรกเริ่มเดิมทีก็ไม่ได้คิดจะเป็นเช่นนั้นคิดตั้งใจจะบวช หวังเอาความดีแต่ว่า บวชแล้วไม่สามารถที่จะ ปฏิบัติได้ถูก กิเลสมันล่อลวงเอาถูกมารมาล่อเอา ก็เลยติดบ่วงมารไป ไม่ใช่เพิ่งมีนะท่านทั้งหลาย เรื่องพันอย่างนี้ไม่ใช่เพิ่งมี มีมาทุกยุคทุกสมัยตั้งแต่พระพุทธองค์ยังทรงพระชนอยู่ ทรง ให้สึกไปซิก็เยอะ พระพุทธเจ้าบอกว่า ถ้าฝึกไม่ได้พระองค์ก็ฆ่าเสียกันบอก คนฝึกมาแต่ ของเราถ้าฝึกไม่ได้เราก็ฆ่าเสียเหมือนกันแต่ฆ่าในอริยวินัยนี่คือให้สึกเสียให้ออกไปเสียจากวงการ อย่ามามั่วอยู่กับตรงนี้ นะ ทำให้คนอื่นเสียตัวเองก็เป็นบาป แล้วก็ บาปหยาบช้าถูกคนสาปแช่งนินทา โอ้ยไปไกลนะไปถึงอบายภูมิได้เลย เพราะฉะนั้นนะก็ ปฏิบัติธรรมให้ดี ปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรม ถึงแม้ไม่บรรลุมรรคผลนิพพาน ก็อย่าประหารชีวิตตนเอง อย่าทำลายตนเอง ด้วยการ หลงไหลไปในกิเลสตัณหา ฆ่าตัวเองโดยไม่รู้ตัวนะ ฝากไว้สวัสดี